ขาดเธอไปฉันคงขาดใจขาดเธอไปชีวิตคงไม่ไหว โปรดเธออย่าเพิ่งจากไปไหนราตรีนี้ยังอีกไกลอย่าค้างคาใจอยู่เลย
เอาวันนี้ฮะเราก็อยู่กับโหมด Ghost ฮะ Xshot เหมือนเดิมว่างๆมันยิงกัน กระหน่ำ summer sale โอ้โอ้ไม่ผมแหลกๆวะ โอ้โหยไอ้เหี้ยโทษทีครับ เล่น
ขอให้กาก
หนักไปหน่อยเล่นเกมอื่นหนักไปหน่อย Xshot ไม่ค่อยได้เล่นนะเดี๋ยวนี้
นี่ดูกู
ก็ มาฮะต่อ มาฮะ
ต่อเนื่องต่อเนื่อง
ต่อเนื่องต่อเนื่อง มา
ระวังนะเว้ย
ก็อยู่ใน Xshot map อะไรไหมฮะเป็นด่าเราด่านโกนะฮะ อันแน่เห็น
โถ่อ๋อไม่มาวะ
ไม่รู้เอ้านั่นพี่อะเนี่ย กำกำเงือบเงือบโอ้โห เรากลัว
อย่าไปอย่าไปมันมีดาวกระจาย เคหมากฝรั่งมีนี่ด้วยมีกระดาษ
ตายห่าละห่า
ถ้าคิดว่าเจ๋งจริงอะไปฆ่าเอไปเอดิ
เห็นละไอตัว
ไปเอไป เอเลย
B ก็มี B ก็มี
ไม่ระเบิดไปวางเอแล้วไปกันระเบิด
เสร็จกูแหละเสร็จกูแหละให้รู้อะ เสร็จกูแหละเสร็จกูแหละโอ้โอ้โอ้ยิงโดนยิงโดน ไอ้ฟันเลยโหรอ ขี้เหลือตัวอะไรวะพี่
เดี๋ยวดูให้ย่องไปย่องย่องย่อง วิ่งไปเลยวิ่งไปฟันเลย ที่ขวา เอาไอ้สัตว์หนีหนีหนีเขาลูกเนี่ยจะไปดวลมีดกับมันเอาเดี๋ยวเอาดวลมีดมา ถ้าผีแพ้คน หนีหนีดาวกระจาย ไปแล้วมันกู้แล้ว
ไปไหน
ไปไหนแล้วเข้ารูเดิม ไปฟันมันฟันมัน หนีหนีหนี ตายตายเงี้ย
โอ้ยเย้ย
ควายควายไอ้ควาย
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว7 วิ7 วิมันกู้7 วิ
ทันมีกู้ไวทัน
ทันปะวะ
กู้ไวทัน เห็นไหม
เฮ้ย โอ้โคตรอับปีเลยอะ โอ้
ไอออมถึงทำอย่างเงี้ย
รีบทำไมกำโทษโทษ อ้าวตายห่าหมดเลย2 คนเอ้ยโปปะวะ ไรมึง เออ โปรอ่ะไอ้เหี้ย มีนักเลงคีย์บอร์ดไอ้สัตว์รู้จักปะ
มือระเบิดตายแล้วเอาระเบิดแล้วกลับมา
อ้าว อีชีไม่ได้แดก เอาติด ใครฆ่าพี่วะพี่โย
ไอ้เหี้ยนิวตายเอาไอ้เหี้ยน่ะไอ้เหี้ยแหละ
โอ้
ดี
คุยกูกากขนาดนี้เลยเนี่ย
โอกาสมีน้อยอย่าปล่อยให้หลุดมือ
ปล่อยให้หลุดมือเฮ็ดแค่ เฮ้ย อะไรวะ อะไรวะ
อีก40 วิจะระเบิด
มึงก็รีบวางจริงพี่โย โอ้ไม่มีใครช่วยดิพี่เออเอาเลยเอาไปไหนแล้ว โอ้โหสายโหดกระโดดฟันกูอะไอ้สัตว์ไอ้ โอ้ย เอ้าพวกเราหายไปไหนหมดอะ โยจัดเลยเออจัดเลยมีดกวนอูเอา
ไอ้เหี้ยเนี่ย
จัดเลยจัดเลย
ตัวหนึ่งไปไหนอะเอา
นี่ไงนี่ไง โอ้
โอกาสมีน้อยอย่าปล่อยให้หลุดมือ
โอ้ อะไรวะ
คุ้มกันมือระเบิดไว้
เนอะพี่ แก๊งเราสายโหดกระโดดฟัน
เอ๊ะ
เฟี้ยวกว่าเยอะ
เอาแล้ว ไอ้โก้มึงดูดิโก้ฐานมึงก็ฐานกลัวมึงยิงมาได้
ใครพูดในเกมฮะ ไม่ขึ้นดีกว่าไม่เสี่ยง
แต่ติดโก้มึง
โอ้ยเหี้ยโป่งไอ้สัตว์กะโหลก เหี้ยโป่งกระจายกระจายกูไม่ว่าเลยเหี้ยนี่ว่าโป่งโป่งหลบยาก
โป๊ะหน้าแหกเอ้ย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 โอ้ กู อะไรวะ
ถามจริงออฟ
ฮะ
อัดอยู่ใช่ไหม
อะไร
อัดอยู่ใช่ไหม
เออ เหี้ยอายว่ะ อะไรวะ เอามีเฟียนะโอ้ยรอด เอาดิเอาดิเออ สายโหดกระโดดฟ้าเอ้ยตัวมันบั๊กอะ6 5 4 3 2เย็ดเค ยังจะเอา แป๊บนึงโอ้ย โอ้ยเด้งเด้งแป๊บนึง โอเคมาแล้วฮะเมื่อกี้หลุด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 
ระเบิดตายแล้ว
เฮ้ย
เอาระเบิดแล้วกลับมา
มันยิงยังไงวะ เชี่ย ระวังนะมันวางขี้ไว้มันวางขี้ไว้ ระวังนะพี่โยระเบิดมันวางขี้ไว้
มีกัน
อ๋อกันขี้เหรอ เย็ด จัดเลยจัดเลย
ไอ้เชี่ยเนี่ยแม่งโคตรเกรียนอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เว
ดาวใจทำไมพี่ มันแรงเหรอ
มันดามันโปปะวะไอ้เชี่ยแม่งปลาดักนู่นเลยเชี่ยทะลุเลยฮะ เดี๋ยวดูคนดูมันจิ้มฟันนะ
อ่ะ
เอาไอ้เชี่ยไม่ฟันเขาเว้ย แต่เขาไม่เห็นมึงเลย
เข้าไปดิเอาไม่ผมเข้าไปแล้วน่ะ เอาเข้าไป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 โอ้ไม่เป็นนี่หว่าเนี่ย
นี่ต้องนี่มือเทพเลยนี่
คนนี้เขาแน่จริงฮะ
สักพักปุ้งเยี่ยมากเลยจากไหนไม่รู้ตายเลย
ไอ้นั่นแม่งเก่งเกิน โจโอ้ยสายโหดกระโดดฟันนะฮะคนนี้ กำกำเงือบเงือบ หันไปดูหน่อยก็ได้มั้งมึง
มาแล้ว
ไปดิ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  ไปโอ้กำเงือบเงือบ 7 6 5 4 3
ควาย เขาไม่วิ่งไปตรงๆหรอกวิ่งไปตรงๆก็โดนโป่งเลย
2
โดนโป่งเต็มไม่เอาโดนระเบิด
เอา โดนระเบิด
นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของชัยชนะ
นี่แค่ส่วนหนึ่งของชัยชนะ
คุ้มกันมือระเบิด
บอกเลยฮะมีผมอยู่ทีมไหนทีมนั้นชนะแน่นอน
ตัวไม่ใช่เลย
ดึบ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 
ระเบิดหาย
รับรู้ได้ถึงเสียงฮะ
มือระเบิดตายแล้ว เอาระเบิดแล้วกลับมา
ตายหายกู เฮ้ย รู้สึกตอนนี้นะน่าจะอยู่จุดนู้นกันหมดเลยนะฮะ พวกคนแล้วก็โกส ศัตรูเหลือตัวเดียวฮะ
มือระเบิดตายแล้ว เอาระเบิดแล้วกลับมา
เอ้ย มาช่วยดิ นี่ โอ้โห ดาวกระจอย โอ้โห จุกเลย จุกเลย โอ้โห ไม่โดน เย็ด เย็ด
ทำได้ดีมาก
คุ้มกันมือระเบิดไว้ พบระเบิดแล้ว
ต่อเลย
หวานหวานแผลบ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  เราไม่กล้าไปไหนฮะ ไปก็ตายหา
ข้าแย่งระเบิดมาได้แล้ว
มึงไปเถอะนะ มาอยู่นี้เป็นภาระกู
ไอ้ยะ เต้นก่อนเต้นก่อนจะตายหาแล้วออมฆ่าใครได้บ้างยัง
ยัง เฮ้ย ได้คนแล้ว
ได้แล้วตัวหนึ่ง
ไปไป โอ้ ลัด อย่างน้อยกูก็ได้ฟัน
วางซีโฟสำเร็จ รีบมาป้องกัน
เอ้ย ไม่โดน สะดือย โอ้โห มันเห็นเหรอ
เหี้ยสะดุ้งเลย
มันเห็นเหรอ ยังไงวะ
มันเห็นเสื้อออมสีแดงอ่ะ
โอ้ สีแดงเห็นชัดเหรอ
เออ
แจ๋วเลยเหรอ
เออดิ
โอ้โห กูแล้วฟิน ผิดแล้วเนี่ย โอ้โห มึงไปเถอะมึงไปเถอะ
เฮ้ยเนียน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 แทงมันแทงมันแทงมัน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยังได้อะยังได้อะ
ไอ้เหี้ย
เอ้ย โหดโหด เฮ้ยใครชื่อแอบรักวะชื่อเหมือนพี่เลยวะเก็บแมวเนี่ยเก็บรักอะ
แอบ
โอ้โห วิ่งครับวิ่งยาวๆครับวิ่งยาวๆ เอาอีกลัดกู โอ้โห เอาจริงเอาจัง ทำไมคนมีเซตแวมไพร์ใช้ปืน MP5 วะ เสียของ แฮมเมอร์เยฟ
โอ้ยเหี้ย ทำไมอ๋อตายไว
นะไม่ได้ว่าตายไว้ผมสายลุย
ทำไมอ๋อ
ผมสายโหดผมนี่เลยสายโหดกระโดดฟันผมอะ
พี่สายดูทำไมพี่ขายเยอะ หรอ
เออ
เอาค่ากี่ตัว
ฮะ สายโหดสายแทงพี่เราให้เพื่อนเก็บ เขาเรียกว่าสายมิตรภาพ
ไม่นะพี่เห็นออมวิ่งไปปุ๊บตายหาคนแรกเลย
เอ้าก็ผมแทงไงผมล่อเป็นตัวล่อไงแล้วให้เพื่อนไปวางระเบิด
ไม่อะพี่เห็นออมวิ่งมันอยู่กันเป็นขมูคณะออมก็วิ่ง
จริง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 เอาพี่ไม่รู้พี่ไม่รู้พี่ไม่รู้
มาไม่รู้เหี้ยกูกลัว
พี่ต้องถามคนเล่น Xshot โหดๆนี่เขาอย่างนี้เขาเรียกว่าสายมิตรภาพสายแท้ง
มิตรภาพพ่อกูอยู่ข้างหน้ามึงก็มองไอ้เหี้ยออมวิ่งมาทำอะไรว่าสักพักวู้งตายเลยสัตว์โง่
โอ้ยเขาเรียกว่าสายมิตรโอ้อะ
สายมิดเนี่ยสายมิดไม่มิดจะเต็มหน้าเลย
จนแม่ต้องพอ โจโอ้ยบินบินบินไก่ร้องไก่ร้อง
นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของชัยชนะ
เอาละฮะทีมเราอีกวินเดียว
คุ้มกันมือระเบิดไว้
คุ้มกันด้วยนะจ๊ะที่รัก
เราจะชนะ
อีกนิดเดียวก็ชนะแล้ว
โอ้อะไรวะ
เปิดประเด็นกูตายเลย
ไปแล้วหนึ่งไปแล้วเอาไปลงเว้ยไปแล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่ง เอา
ระเบิดหาย
อะไรวะ โอ้ วูลาฟินนี่กับบาเลตมากเลยเนี่ย มาเสือกมาเต้นอะไรกันตรงนี้เยอะแยะ เอ้า เชี่ยแทนที่มึงจะวิ่งเข้าไปฟันมันก่อน เออโอ้หล่อฝัดฝัดเลยเนี่ย จบ โอ้ยยิงทะลุขนาดไหนวะพี่อยากรู้วะบาเลตเนี่ย
ทะลุทั้งแมป
ทั้งแมปทะลุทุกอย่างว่างั้นเหรอ
ยกเว้นกล่อง
กล่อง โอ้โหโกงยิบหายบาเลตเนี่ย
ยิงไม่โดนก็เท่านั้น
อยากลองใช้อ่ะแบบมันจะแบบโอ้แล้วอย่างด่านป้อมปราการทะลุทุกอย่างเลยวะ
ทะลุหมดเลย
หมดเลยโอ้หวานเนี่ยเงี้ย
ถ้าเกิดมีโปรนะจริงๆไม่ต้องเล่นแล้วอะ อยู่ฐานยิงอย่างเดียวอะ แต่นี่มันไม่มีไง
ไปไปยาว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  ไอ้ยมึงวิ่งดิเออแอบรักแฮมเมอร์โอ้โหค้อน โอ้โอ้โอ้ ไปดิเอ้ามันเติมกระสุนอยู่ไม่ไปวะ
หมด
โอ้
โอกาส
เวลาแล้ว
อย่าปล่อยให้หลุดมือ ข้าแย่งระเบิด
อ๋อ
เอ๊ะมันมีหลบศีรษะเอ้าเอ้าติด เอ้าติด กำเงิบเงิบ นี่ มันเห็นกูแล้วล่ะ
Van Persie arriving. Oh, what a goal!
เราเงียบๆฮะซุ่มซุ่มซุ่ม รอมันย่องมา ใครมาเดินแถวกูวะเนี่ย
อีก40 วิจะระเบิด
ไม่ต้องวิ่งไปแถวนี้ได้ไหมเดี๋ยวมันยิงมา อุ้ย
อยู่ไหนอยู่ไหนออมอยู่ไหน
ฮะตายห่าแล้ว
มันอยู่ไหนตอนออมตอนมันยิงออมตายมันก็ขึ้นดิ
จุด A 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 กำกำเงบเงบเย็ด โอ้ชิวๆฮะชิวๆ
ดูครับ AomKosol ตายอย่าง
โอ้มันกินไก่ปากมันเลยนะพี่โยนะ
กระหน่ำซัมเมอร์เซลเลย
ทิชชู่อยู่ไหนเนี่ยยืมมาเช็ดปากหน่อย โอเค
ก็1ตาย11กากมากเอ้ยเทพมาก
บ้า ดู แล้วดูเนี่ยนะของผมในตัวเริ่มหมดแล้วนะเดี๋ยวเหลืออยู่ไม่กี่วันเอง นี่อะไรเนี่ย2 วัน 3 วัน
เอาเป็นว่า ออมก็ได้ซื้อโปรเป็นที่เรียบร้อย
ก็ อ่านว่าฮะพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปหน้าผมอาจจะลงเฟียก็ได้นะเห็นมันน่าสนใจดี
เล่นบอมแมทเดียว
โอเค พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
เล่นบอมแมท สวัสดีครับ